แต่ประมูลไม่ไหวครับ ครับคุณซิโร่มาเลยครับขึ้นมาเลย
อันนี้เลยเหรอ
พี่โมขึ้นมาเลยครับ เอ้ยเอา
อันนี้เลยเหรอ
แสนมีสองคนเหรอ
ไอพี่เรื่องอยู่ไหนอะ
ธาดาจมยัง
เนี่ยคนที่เขาเหมือน คนเนี้ยคนที่เขาเหมือนกูอะแม่งแฝดเลยพี่ซีโร่นั่นแหละคนเนี้ย
มี
จำได้
มีอีกไหม
ใช่ไหมฮัลโหลครับ
ใช่ครับใช่
นั่นไง
พี่เจอกันไปไหนอะ
พี่เดอบอกว่าเจอสภาพี่
โอเคได้ ไหนวะหุ่นไอ้หุ่นไปไหนอะ
นี่ครับ
หุ่นไปมานั่งด้วยกันไหมเผื่อหุ่นอยากนั่งกับเพื่อนหุ่นอะ
ไหน ดีจ้า
โอ้ขยับให้นั่งด้วย
ขมอนขมอน ขมอน
ผมไม่ได้ว่าอยากจะเสือกหรืออะไรหรอกนะครับพอดีว่า ตอนไปรู้จักกันนี่ไปรู้จักกันอีท่าไหนครับ
โอ้ มันรู้จักกันตั้งแต่ประเทศแรกที่เล่น FiveM เลยครับ
โอ้ คือพอดีว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับแม้แต่คนในแก๊งหรือว่าตัวผมเองเนี่ยกว่าจะได้คุยกับคุณเนี่ยน่าจะต้องแบบ คือวันหนึ่งผมไม่รู้ว่าพูดกี่ประโยคอะน่าจะนับคำได้อะครับ
จริงๆแล้วมันเป็นคนพูดเยอะนะไอ้หุ่น
พี่เปา
เฮ้ยไม่ใช่
เป็นคนพูดมากจริงๆเอาจริงๆมันเป็นคนพูดมาก
introvert เขานี่ introvert ในแก๊งเลย
ไม่มันไม่ได้ introvert ไปคุยกับหญิงอยู่
โอ้โห ต้องเป็นสาวเนาะ
ใช่ พูดมากก็ตายคุณเนี่ย
อะไรอย่าเผาดิ อย่าเผา
เห็นคุณพูดครั้งแรกก็วันนี้เหรอเว้ย
แต่ผมแบบผมอยากมาเล่นกับมันจริงๆนะเพราะแบบผมเคยเล่นกับมันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงแล้วเหมือนกับแบบ เพื่อนกันอะ
ปีป่ะผ่านมา
5 ปี5 ปีแล้ว
5 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเป็นเพื่อนกันมาได้ยังไง5 ปีเนี่ย คุยกันอยู่กี่คำกันวะเนี่ย
เจอกันได้ไงดีกว่าอยู่ดีก็เจอแบบงงๆอย่างเงี้ย
แล้วคุณซีโร่นี่เพื่อนใครครับเนี่ย
ไม่มีครับ
อโลนเลย
โดดเดี่ยวครับ
เรามีเพลงในตัวไหม
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยหนุ่มหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้
ไอ้น้อง
ครับพี่ครับ
โอ้ย เอ้าเราเองเหรอเนี่ยตาต้า
ครับพี่
ทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร
อ๋อมายืนช่วยงานสภาเผื่อเขามีอะไรช่วยพี่
เมื่อไหร่จะเลิกกับเมียมารักกับเพียซอ
ส่งไม่ได้เลย
ผมหน่อยดิพี่
ส่งไม่ได้เลยมีอะไรครับมีอะไรครับว่ามาเลย
ใส่ผมร่วม200 นาทีอะพี่ลองถามไอ้แสนกับไอ้โจ้ดูดิพี่
โอ้โห แหมบอกแล้วว่ามีปัญหาอะไรตะโกนชื่อพี่ดัง
ๆคือผมอธิบายแบบนี้พี่ ผมอะไม่มีอะไรทำผมก็เลยไปลองจกปูนใช่ไหม ทีนี้ผมกดไม่เป็นมันก็เอามือกุมหัวใส่หัวใส่หัวใส่หัวใช่ไหม แล้วตำรวจก็มาผมก็บอกว่าผมจกไม่เป็นไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาก็บอกว่านั่นแหละต้องหนีแล้วซุ่มเสียงแล้วเขาก็อธิบายผมเต็มที่ ผมก็เลยหนีไปแบบหนีแบบไม่รู้ความผมก็หนีออกไปเรื่อยๆทีนี้เขาก็ตามไปจับผมขึ้นเขาสามท่อไป
โอ้โหแล้วเราไปขึ้นเขาด้วยเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะพี่
อ๋อไม่รู้เรื่องอ๋อคนไม่รู้ไม่ผิดเอา
พอผมขึ้นเขาเสร็จปุ๊บเขาจับผมในรถผมมีถุงห่อเมื่อวานผมปล่อยเช่ารถไปให้เขาเล่น story ผมโดนคูณ3พี่
ขึ้นเขานี่หนึ่งกระทงแล้วมีถุงห่อในรถอีก
ใช่ผมก็โดนผมก็เลยนี่ถ่ายกันลันนี่ถ่ายกันลันนี่อยู่ในเหตุการณ์กันลันไก่แสดดิ แล้วผมก็เข้าคุกผมก็ไอ้โจ้ XD มันก็ทวิตว่าอยากฟาร์มผมก็เลยถ่ายรูปตอนอยู่ในคุกว่าอยากฟาร์มเหมือนกันแต่ออกไม่ได้ อันนี้ทั้งไอจูโซเทียทั้ง XD ทั้งอะไรมันก็เหินเข้ามาในคุกเพื่อจะมาพากูออกอะไรก็แล้วแต่
ภาระคนอื่นอีก
มากันบึ้มบั้มซัมเบ้อันนี้กูขึ้นรถโอเวอร์ออกมาแล้วแต่มันเหลือไอ้โจ้อะไรพวกนี้ยังออกไม่ได้
คุณต่อย 55 yes 55 ยะเอาไป10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มมม
กูก็เลย
พี่ตา
โอ้โหโหโห
พี่ตาแป๊บ นึง
ถ้าไม่กินถือว่าผิด
อะไร
ฟังเพลงของคุณต่อยอยู่ ต่อเลยครับพี่ต่อเลยต่อเลย
ตื้อตื้อตื้อ
ต่อเลยครับพี่ต่อเลยต่อเลย
10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
นั่นแหละ
10คะแนนเต็ม
โอ้ตัวยงเลยนี่ว่ะ ต่อเลยพี่
แล้วกูก็เลยทวิตบอกว่าตำรวจมีคนขับรถอยู่ในคุกเต็มเลย เงยหน้าก็กูก็เลยทำให้กู cut off ชุดคุกช้า กูเงยหน้ามาจะถึงแลนดำแล้วตำรวจ10กว่าคัน ล้อมกูอยู่ยิงกูล่วงรถหมดแล้วแล้วคนที่ไปรับกู 4-5 คนโดนหมด
โอ้โห
ณเวลานี้กูยังเหลือเวลาอยู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
หัวโตเลยดิ
นี่เหลืออีกเป็นชั่วโมง
โอ้โหเหลือเลยนี่หว่า
ใครจะไปคิดว่าปูนจกเฟลแค่กองเดียวโดนเจลถึง3ครั้ง
เราไม่รอบคอบไงแหมเรามันมือใหม่อ่ะถ้าจะเดินทางเนี้ยมันมือใหม่ไงพี่ก็เข้าใจ
โดนแหกคุกอีกรัวๆถ่ายแสนดิแม่งเอาฮอขึ้นไล่กูเลยกูแค่แหกคุกอะเสาสี่อะ
เอาตัวเป้ไงใครเขาจะปล่อยไม่ได้อ่ะ
พี่ตา
ฮอบินผ่าน
ขอถามแป๊บนึงพี่ แล้วพี่ถ่ายลงอย่างเงี้ยแล้วตำรวจเขาจะไม่มาพี่
ไม่กล้าหรอกเพราะว่ากูอยู่กับพี่รีซอร์ไง
เฮ้ย หลบหลังพี่ไว้หลบหลังพี่ไว้ ทำตัวเล็ก
ๆมันกล้าอยู่แล้ว คือสอนอเนี่ยพี่รีซอร์กูจะย้ายสั่งย้ายทั้งสอนอได้เลย ย้ายไปประจำการอยู่ได้หมดเลย
จะบอกเลยให้พี่พิชิตมาหมดแล้ว
ซื้อรถครับซื้อรถสภา
ผมอตลอเลยไหมนี่พี่
โหยิ่งกว่าผบอ่ะน้องเอ้ยผบแครอทเนี่ยพี่บอกพี่แค่แบบกระดิกกระดิกนิ้วนิดเดียวผบแครอทจะหนีพี่อย่างเดียวเลย
กลายเป็น baby แครอทเลยอ่ะเคยกินไหมอันเล็กๆอ่ะ
แครอทแบ็คโพลิสที่เขาว่าตึงๆเก่งๆเนี่ยเจอพี่เข้าไปนี่หนาวนะ
ไปอยู่ภาคเหนือ
อะไรนะ
เปิดพัดลมใครบอกลืมเบาแอร์เฮ้ยให้เกียรติพี่กูหน่อย
4 ชั่วโมงพี่บินอุ้มอ่ะ ติดคุกรัวๆพี่
ไหนอะพี่เดินมายังพี่
ว่าไงเราว่าไง
แต่ว่าสภาทำงานอยู่วะเนี่ย
มึงทำอะไรกันเนี่ย
คนเข้าแก๊งพี่
โตกใจนึกว่ามาซื้อรีไม่มีคนคุยให้นา
ไม่อ่ะ
กูไม่กูออกแล้วไง
โอ้ดีแล้วพี่สภาก็จะได้มีทางเดินอะไรที่มันดีกว่านี้
ใช่
เหมือนสภาอยู่ในภวังค์อ่ะสภาแบบอยู่ในความมืดมาโดยตลอดเลย
ได้ทวิต
เหมือนเปลี่ยนนายกอ่ะ
รีซอบอกจะย้ายผบตร
แล้วออกจะไปอยู่ไหนเนี่ยออกจะไปอยู่ไหนพี่
ตอนนี้ตกปูนอยู่
โอ้โหอย่าไปจกเลย <laughs> อยู่เฉยๆดีกว่าใช่ผมเถอะ
แล้วไอ้นี่ไง ในกาชาแต่ตู้อ่ะมันมีเงินแดงเยอะอยากแลกตังค์
โอ้โห
กูมึนไปหมด
แต่ผมเสนอนะครับพี่ต้าพี่เลิกจกปูนน่าจะดีกว่าครับเพราะว่าแค่พี่คัดชุดคุกก็ประมาณ20รอบแล้วครับพี่ผม
ใช่เหรอไอ้แสน
พักก่อน
คัดชุด20รอบเหรอ
ใช่เห็นแบบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
คัดอยู่แบบลงไปนอนอ่ะเป็น20รอบอ่ะ
ตัวไม่ชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลยนั่นอ่ะ
มันวิ่งเร็วหลอดมันวิ่งเร็ว
แค่กระลาดทะเลทรายก็5 รอบแล้วอะ
ใช่ไหมล่ะบนรถ
จนไอ้กะลันบอกว่าอะไรวะพี่ขึ้นมาทำข้างบนดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาอีก ขึ้นมานั่งบนรถดีกว่าพี่ขึ้นมานั่งบนรถดีกว่า
เรามีครั้งแรกเสมอเว้ย
จนพี่โอเวอร์คน
พี่เดแจ้งยัง
ทำไมไม่ปลดชุดคุกสักที
ผมยังสนับสนุนลีซอป้าวานุอยู่นะครับ
วานุไหนวันนุคุณนี่เหรอปายุหรือเปล่าเอาคนเข้าแก๊งครับสภา
ซอพี่แจ็คนี่ออกรอยปะ
สักครู่นะคะคุณลีซอ
แกไม่มาน่าจะ
ตื่นไหม
น่าจะต้องออกรอยเลยพี่อย่างนั้นนะ
แกงให้ XD คน
ไม่อยากกวนแก
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรร้านเดียวเอง อุ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้โห โอ้แตกจนได้อุตส่าห์ไปเรียนเทรนนิ่งมา
เฮ้ยพวกมึงมีใครมีวอล2 อันบ้างป่ะขอซื้อตอนเดี๋ยว
เดียวกันนะมันได้แค่อันเดียว
นี่ไข่เอโรนว่าไงกูว่าไข่วะ พร้อมเลย ครับผมกระเป๋า1140ครับ
คนไหน เนี่ยครับเรื่องเขาแกงครับ
1140ครับ
คนไหนเอ่ย
เอาแจ็คสวัลเลอร์ออกรอยครับ
ออกรอยสภากระเป๋า883ครับผม
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปกดตังค์มาเชิญที่ตู้กันครับ
ตื่นเต้นไหมครับคุณตื่นเต้นไหมมีเพื่อนมาอยู่ในแก๊งด้วย
ตื่นเต้นอยู่ครับ
ตื่นเต้นทำยังไงครับตื่นเต้นทำยังไง
ฮะ
เวลาคุณตื่นเต้นคุณทำยังไง
ยิ้มครับ ทำไงให้ผมทำไง
ยิ้มยังไงครับยิ้มยังไงยิ้ม IC หรือ OC ครับ แต่รู้จักกันมา5 ปีเลยเหรอ
ครับประมาณ5
โอ้โห ดีนะเพื่อนยังไม่เลิกคบ
ฮะ
อ๋อเปล่าอยู่ด้วยกันมานานดี
อ๋อ
เฮ้ยเห็นครั้งแรกที่คุณเกี้ยวกาดอย่างนี้ผมชอบนะ
อันนี้เขาเข้าวันนี้เลยเหรอ
ถ้าไม่
ใช่
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกคบไอ้เหี้ย
โอ้โหฟูจิแสนโซนโมโหเท่ากับ
ไม่มีแสนโซนแล้วเพราะว่าแสนโซนจะออกแล้ว
เอาอะไรครับผมไม่ออกแล้วนะผมมีไฟอยู่ในเมืองจัดเลยผมแบบว่ารีบเลิกงานแบบรีบมาฟาร์มเลยอ่ะใช่
เกิดแบบตอน
อยู่ตั้งแต่บ่ายอ่ะ
อะไรนะครับ
ไปไหมเราไปแล้วเราไปจกปูนต่อไหมน้องเอ้ย
จริงเอาจริงช่วงนี้งานผมหนักนะครับซอแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากหาเวลาว่างเข้า
พักเถอะพักเลย
ซอเฟนล่อนจมยังครับผมพึงตามสตอรี่
ซอเฟลล่อนไอ้ซีโร่นี่มันหลายรอบแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยลูกเต้าเหล่าใครจัดการหน่อยดิเดี๋ยว
มีคุยฮะเอามาซัดอะไร
บัตรเข้าแกงครับสภา
เดี๋ยวมีคุยรี่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยื่นกันแล้วนะ
แม่คนตัวครับ
XD ยื่นกับ XD
อันนี้บัตรแกงครับ
แบ่งข้างกัน
ผมหมด protect วันไหนครับสภา
มี protect ด้วยเหรอ
มีครับ
คนที่เข้าแก๊งใหม่อย่าลืมไปใส่แท็กแก๊งกันด้วยนะครับ
แล้วพีคในพีคไว้สอกูหนีคุกออกมาได้แล้วใช่ไหม
โอ้
แล้วกูก็
เรื่องนี้แกนี่ยาวเนาะ
แม่งกระเด้งกลับไปที่คุกเหมือนเดิม
โอ้
กูโทรไปถามไอ้หลอดแล้วกูต้องทำไงต่อมันบอกว่าต้องมาใส่บินมามอบตัวที่โรงพักอีกรอบนึงกูต้องหนีออกไปแล้วไปไอ้แสนพาไปส่งให้มันใส่บินเจลอีกรอบนึงเอา
ไม่ใช่ทางหรอกไม่ใช่ทางหรอกเชื่อผมเถอะ
ของ XD หมด protect 23 พฤษภาค่ะ
โอ้โห23เลยเหรอย่นมาหน่อยไม่ได้หรอย่นมาหน่อยไม่ได้หรอ
โอ้มันตั้ง14 วันนะมันเลยนาน
โอ้ตั้ง2 อาทิตย์แต่คันไม้คันมือไปหมดแล้วเว้ย
ก็ปลดไปดิ
ปลดแล้วก็เล่นกับพี่ต้าก่อนเลย
ก็ถ้าจะปลดก็ปลดของอีกคนนึงด้วยดี
นี่พร้อมเอาดิพร้อม
นี่พร้อม
อยาก
มาดิหนูก็พร้อม
เอ้ยอันนี้ตาต้าฮิโรชิป่ะครับเนี่ย
ใช่อยากรู้นักแถวนี้ใครใหญ่
หนูค่ะ
เอาไหมพี่ไปเข้าฮิโรชิไหมพี่ต้าพี่ไปไหมพี่มีปืนบวก4อ่ะ
เอาดิ
ไปช่วยเขาดิผมไม่ว่านะแต่พี่จะโดนบัฟในไฟว่าไอ้กงไอ้แก่อะไรอยากจะโกรธ
ผมนะพี่ชอบอยู่แล้วเรื่องบัฟเรื่องสตรีนี่ส้นตีนลอยมาพี่กระโดดเอาหน้ารับเลยนะใช่ไหม
โอ้โหไม่มีลงไม่หลบด้วย
ไม่มีหลบ
ไม่มีเอาปากคาบเลยแหละ
ซอเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
โอเค
แสนรู้ซะด้วย
บัตรมานี่หน่อยดิ
คือไอ้ง่ายก่อนออกจากบ้านอ่ะกูยกมือไหว้หลวงพ่อแบบวันนี้ขอให้โดนตีนอ่ะ
โอ้โหคือต้องขอขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ครับ
คือไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็พูดไปเฮียไม่ได้อยู่สภาแล้วด้วยว่าเดี๋ยวกูโดนแน่ไม่รอด
ไม่แล้วสรุปเรื่องเนี่ยวันพรุ่งนี้เราจะซ้อมในเมืองหรือสตาร์คอมมูพี่
คอมมูแหละ
คอมมูนะโอเคนะผมจะได้บอกน้องๆมันนัดไว้ให้
เพราะตำรวจเขาก็เข้ามาถามว่าตกลงเอาไงมีซ้อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องห่วงหรอกในมุมของถ้าสมมติต่อให้ได้ซ้อมในเมืองจริงอ่ะเราก็ไม่อุ้มกันอะไรบ้างอย่างนี้
โอเค
ก็เลยแบบเอางั้นเอาคอมมูไปเลยง่าย
ๆได้พี่โอเคครับพี่ต้าขอบคุณครับ
เกรงใจเบลด้วยต้องจ้างหน่วยงานเสียตังค์
ผมเกรงใจตัวเองด้วยพี่ชายไม่ใช่เลยหรอกไปครับพี่เจอกันครับ
เกรงใจตัวเอง
ไปเจไปพี่ต้าออกสภาแล้ว
ฮัลโหลผมไม่มีรถ
กูจาไม่เข้าท่าก็กระตืบแม่งเลย
เราสองคนนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยน่าจะไปเปลี่ยนชุดหรือเปล่า
ไว้ปะโปงวง
ไม่ค่อยอยากจะเข้าวอลเลยวะ
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.